เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมกระจกถึงสะท้อนซ้ายขวาแต่ไม่สะท้อนบนล่าง เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ จริงๆแล้วกระจกไม่ได้สะท้อนบนล่างนะครับ และมันไม่ได้สะท้อนซ้ายขวาด้วย มันสะท้อนแค่จากหน้าไปหลัง สมมติว่าผมมีคำว่าฟิสิกส์เขียนอยู่บนกระดาษ ถ้าเราดูกระดาษแผ่นนี้ในกระจก เราก็จะเห็นว่าคำว่าฟิสิกส์มันถูกสะท้อน ซึ่งมันก็สะท้อนซ้ายขวา แต่ว่าลองเปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะครับ สมมติว่าเรามองจากข้างหลังของกระดาษแผ่นนี้แทน ภาพที่เราเห็นบนกระดาษกับภาพที่เราเห็นในกระจกมันเหมือนกันหรือเปล่า เราก็จะเห็นว่ามันเหมือนกันเป๊ะๆเลย แค่ในกระจกเราเห็นข้างหน้าของกระดาษ ในชีวิตจริงเราเห็นข้างหลังของกระดาษ เหตุผลที่เราคิดว่ากระจกของเราสลับซ้ายขวาก็เพราะว่า ตอนที่ผมเอากระดาษแผ่นนี้หันเข้ากระจก ผมได้ทำการหมุนซ้ายขวาของมันไปแล้ว ซึ่งแปลว่าสิ่งที่กลับซ้ายขวาไม่ใช่กระจกนะครับ แต่มันคือผมตอนที่ผมหันวัตถุอันนี้เข้าไปที่กระจก ถ้าอยากให้มันสะท้อนบนล่างก็ง่ายมากๆครับ แทนที่ผมจะหมุนฝั่งนี้เข้ากระจก ผมก็จะเลือกที่จะหมุนฝั่งนี้แทน แล้วเราก็จะได้กระจกที่สะท้อนบนล่าง ก็สรุปว่ากระจกไม่ได้สะท้อนซ้ายขวานะครับ มันสะท้อนแค่ข้างหน้าเป็นข้างหลัง มันคือตัวเราที่หมุนวัตถุของเราซ้ายขวาเพื่อเข้าไปหากระจก